สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะสวัสดียามเย็นวันนี้นะครับ น้องขอมาอัปเดตนะครับ วัตถุมงคลนะครับนะรุ่นสร้างบารมีของปู่ฝั้น วันนี้ก็คัดงานเลี่ยมกรอบมาให้พี่ๆนะครับนะหนึ่งชุดแล้วก็ งานพิเศษนะครับอีก สี่ห้ารายการที่แบบนะครับงานเพียวๆที่มีนะครับ หน้ากากแล้วก็ปีจีวรนิดหนึ่งนะฮะนะ วันนี้ครับนะจัดมาให้พี่ๆยี่สิบองค์นะครับบอกเลยว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกกันเลยฮะรายการที่หนึ่งครับมาเป็นงานเลี่ยมกรอบอย่างนี้เลยพี่ชายรายการนี้ก็จะเป็นเนื้อสัตตะนะครับนะชุบน้ำทองคำนะครับรายการนี้เป็นเนื้อกรรมการเลขโค้ดเบอร์เจ็ดเจ็ดนะครับรายการนี้ไม่ใช่ชุบกระไหลทองหรือทั่วไปนะครับรายการนี้ชุบน้ำทองคำฝังเพชรซีแซเต็มสังกตินะครับรายการนี้เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานครับนะสวยๆแบบนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์ตองเจ็ดต่อกรรมการด้วยเป็นรายการอีกหนึ่งรายการพิเศษขอแบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่หนึ่งครับ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะครับนะ ต่อมารายการที่สองนะครับมาเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเนี่ยด้านหลังนะครับฝังทองคำแท้ฝังงาช้างนะครับฝังผงงาช้างฝังผงพุทธคุณร้อยแปดและก็มีเหรียญพระพุทธชินราชเป็นเม็ดแตงนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกนะครับนะรายการนี้ลงยาจีวรมาพร้อมกับย่ามสีเขียวเหนียวซับแบบนี้พี่เอาไปบูชากันได้เลยรายการนี้ผมแบ่งปันพี่ๆเพียงแค่สี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่ๆเพียงแค่สี่ร้อยบาทนะครับสำหรับรายการที่สองฮะ ต่อมารายการที่สามครับรายการที่สามมาเป็นนวะนะครับเพ้นพระพระลักษณ์หน้าด้านหลังนะครับนะ เลข code number หมายเลขหนึ่งนะครับเลข code number หมายเลขหนึ่งนะครับรายการนี้เป็นองค์เพ้นเสมือนจริงเหมือนหุ่นขี้ผึ้งเลยพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่สามนวะนะครับเลข code number แม่ทัพนะครับผมขอเพียงแค่สี่ร้อยบาทพอพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่สามครับ ต่อมารายการที่สี่รายการนี้เป็นฉากล็อกเก็ตเลข code number หมายเลขสองหนึ่งด้านหลังอุดเป็นมวลสารนะพี่นะด้านหลังเป็นมวลสารนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะครับแบ่งปันพี่ๆเพียงแค่สามร้อยบาทแบ่งปันพี่ๆเพียงแค่สามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้ารายการนี้เป็นหลวงปู่ฝั้นนะครับเป็นกับหลวงพ่อเดิมรายการนี้เป็นพิมพ์พุทธซ้อนเลขโค้ดเบอร์สามสิบห้านะปิดนะฮะทับมวลสารนะครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายแบ่งปันให้ที่สามร้อยบาทเหมือนกันครับพี่ชายรายการที่ห้า ต่อมาครับพี่ชายรายการที่หกนะครับมาองค์นี้ครับมาเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับนะอุดผงทองคำแท้อุดผงงาช้างอุดผงพุทธคุณร้อยแปดนะฮะเลข code number หมายเลขสิบสี่ต่อโค้ดช้างและก็พระปิดตามหาลาภหนึ่งองค์พี่ชายอยู่ด้านหลังนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทรายการนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่หกครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้เลข code number ตองสามครับรายการนี้เป็นเนื้อแบล็กโรเดียมนะครับพิเศษนะครับต่อพิเศษโรยผงตะไบทองนะครับแบล็กโรเดียมโรยผงตะไบทองเลข code number ตองสามนะครับรวมกันได้เก้าเลขสวยพี่ชายรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆที่สี่ร้อยบาทพอครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดนะครับรายการนี้เป็นฝังพระนาคปกนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับปิดทองคำแท้ปิดผงพุทธคุณนะครับและปิดผงงาช้างด้านหลังมีพระนะครับน่าจะหลุดหรือเปล่าพี่หลุดหรือเขาไว้อย่างนี้ นะครับหลุดหรือเขาไว้อย่างนี้เป็นอ่าพักหน้าปกนะครับเม็ดนามะขามนะครับ รายการนี้นะหลุดน่าจะหลุดหรือเปล่านะผมขอองค์นี้นะครับใครรับได้นะครับผมขอเพียงแค่สามร้อย แปดสิบบาทพอนะฮะสามร้อยแปดสิบบาทพอไปติดเอานะพี่นะพิเศษให้นะครับสำหรับรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลอ่าเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะพี่นะครับเนื้อทองทิพย์ซาตินก็จะเป็นลงยาจีวรนะครับเลี่ยมกรอบพับหลังมาแต่มีติดจีวรหลวงปู่ฟั่นนะครับต่อโคดช้างนะครับโรยอาติดผงทองคำแท้นะผงงาช้างผงพุทธคุณร้อยแปดนะครับรายการนี้นะแบ่งปันให้พี่ๆเพียงแค่สี่ร้อยบาทพอครับสำหรับรายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพลายพลายเงินนะครับเนื้อทองแดงพลายเงินนะครับเลขโค้ดเบอร์สองสี่นะครับรายการนี้ด้านหลังนะครับเป็นรูปหลวงปู่ฟั่นนะครับรุ่นสร้างบารมีนะพี่นะมีช้างนี่ครับหลวงพ่อเดิมช้างหลวงพ่อเดิมนะพี่นะรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับขอที่สี่ร้อยบาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับมาเป็นอีกหนึ่งรายการพิเศษพี่นะรายการนี้นะฮะตอกกรรมการนะครับรายการนี้ตอกพอน่าจะเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ นะฮะน่าจะเป็นเหล็กน้ำพีนะพี่นะฮะเลข code number ตองหนึ่งนะครับเลข code number ตองหนึ่งนะครับรายการนี้ฝังพระท้าวเวสสุวรรณด้านหลังตอกโค้ดเก้ารอบนะครับรายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองนะครับเป็นเนื้อกะลาตาเดียวนะครับนะหน้ากากมหาชนวนมวลสารด้านหลังมีมวลสารแน่นๆเลข code number หมายเลขสองศูนย์นะครับมาพร้อมกับย่ามสีเหลืองสวยๆเลยพี่ชายรายการนี้เนื้อกะลาตาเดียวหายากๆนะครับขอเพียงแค่สี่ร้อยบาทนะพี่ชายสำหรับรายการที่สิบสอง ต่อมารายการที่สิบสามมาเป็นกระไหล่ทองนะครับหรือชุบน้ำทองนะครับรายการนี้เลข code number สามสิบสองด้านหลังสวยๆลงยาธงชาติจัดเต็มเงาเงารายการนี้แบ่งเพียงแค่สี่ร้อยบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่รายการนี้นะครับเป็นกะไหลเงินลงยาหน้าหลังเลข code number สองศูนย์ครับรายการนี้คุยพื้นจัดเต็มสูบนะครับสำหรับรายการที่สิบสี่องค์นี้เอาไปที่สามร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการที่สิบสี่ครับต่อมารายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อชุบแบล็กโรเดียมแล้วที่สำคัญรายการนี้ปิดจีวรทองคำแท้ครับปิดจีวรทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับตามใบรายการนะพี่นะรายการนี้เลข code number หมายเลขเบิ้ลหมายเลขสองสองอ่ะนี่ฮะเอาไปพี่ชายนะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่เพียงแค่สามร้อยบาทสามร้อยบาทเท่านั้นพี่ชายนะครับพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบหกครับรายการที่สิบหกรายการนี้จะพลาดไปไม่ได้กับเนื้อตะปูสังขวานรชุบเงินหน้ากากหน้าหลังเลยเลข code number สามแปดนะรายการนี้เนื้อตะปูสังขวานรผมขอแบ่งปันพี่สองร้อยห้าสิบบาทผมจบให้ครับพี่ชายรายการที่สิบหกครับต่อมารายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วอวนนะครับหน้ากากมหาชนวนมวลสารต่อโค้ดแปดรอบนะครับเลข code number หมายเลขสิบสี่สวยๆเลยรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดครับต่อมารายการที่สิบแปดรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ผิวรุ้งหน้ากากนวะโลหะหน้าหลังเลข code number สามสิบห้ารวมกันได้แปดเลขรวยครับรายการนี้เนื้อนวะหน้ากากนวะนะครับขอสองร้อยแปดสิบบาทขอสองร้อยแปดสิบบาทเอาวิ่งเอางี้มาผมพิเศษให้เอาไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทผมจบให้ครับ อี พี นี้นะครับรายการที่สิบแปดครับต่อมารายการที่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเจ้าน้ำเงินหน้ากากชุบทองครับเลข code number หมายเลขสิบเก้ารายการนี้ครับเอาไปพี่ชายแบ่งปันให้สองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบเก้าต่อมาครับรายการที่ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบจะพลาดไปไม่ได้เลยกับองค์นี้นะครับเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งนะครับและก็ตรงตรงจีวรติดจีวรของแท้เลยเป็นจีวรลุงหมูฟั่นมาพร้อมกับย่ามสีแดงแหล่งฤทธิ์แบบนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยแปดสิบบาทครับรายการหายากๆแบบนี้รายการที่ยี่สิบครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการยี่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์แบล็กโรเดียมองค์เงินขอบทองจีวรทองครับเลข code number หมายเลขสิบแปดรวมกันได้เก้าครับรายการนี้จัดไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทผมพิเศษให้รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับรายการที่ยี่สิบสองรายการนี้มาเป็น สองเค กันบ้าง สองเค เอาไปพี่ชายนะครับพื้นดำองค์ทองนะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับผมพิเศษให้เลข code number หมายเลขสี่ครับรายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการยี่สิบสามรายการยี่สิบสามมาเป็นพื้นเงินกันบ้าง พื้นเงินองค์ทองจีวรนาครายการนี้เอาไปพี่ชายผมแบ่งปันให้สองร้อยแปดสิบบาทผมแบ่งปันให้สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่ยี่สิบสามนะสวยๆเลยพี่ชายนะเลข code number สิบหกโอ้โหงามวิ่งงามวิ่งเอาไปพี่ชายนะครับใครจะรับ สาม เค สี่ เค สอง เค รับหมดผมมีราคาพิเศษให้ขอให้ติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมพิเศษให้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการสุดท้ายมาเป็นรายการที่ยี่สิบสี่รายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีแถมตะกรุดหนึ่งดอกนี่เอาไปลุ้นเลข code number กันพี่จ๋านะลุ้นตะกรุดนะได้ตะกรุดสร้างบารมีเลข code number ห้าสิบเก้าองค์หนึ่งแล้วเลของค์นี้ไปลุ้นเอาดีกว่านะครับรายการนี้คู่นี้แบ่งปันให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทได้ไปสององค์ยังไงก็คุ้มครับพี่นะครับนะ สำหรับวันนี้จะกราบขอบพระคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้น้องมาให้พี่ยี่สิบสี่รายการให้กันชมกันแบบจุกๆชอบฝากอุดถูกใจฝากอุดหนุนน้องกันด้วยนะครับนะชอบองค์ไหนก็ทักมันมาได้นะครับต้องฝากอุดหนุนน้องกันด้วยนะครับนะได้หารุ่นใหม่เข้ามานะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆอีกครั้งนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆครับ